สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้แอบมา ถ่ายคลิปสาวปีใหม่ค่ะ ไม่ได้มาหลายวันแล้ว วันนี้มาอัปเดตหน้างานสาวปีใหม่ ฝุ่นคลุ้งเลยค่ะ ตอนนี้วุ้นอยู่บนรถนะคะ วุ้นไม่ได้ลงไปนะคะ คือฝุ่นมันเยอะมาก ดูสิคะ ถ่ายข้างล่างนี่คือเป็นโรคปอดเลยแหละ ดูขนาดตีดูตีไปถ่าย ภาพไม่ชัด ภาพเบลอยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเด้อพี่น้อง ฝุ่นมันหลายอีหลี คอยลงไปบ่ได้ โอ้ย ฝุ่นคลุ้งเลย โอ้โห มาอย่างกับพายุเลย นี่แหละค่ะ กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่แสนลำบาก สู้แดด สู้ฝน สู้ สู้ทุกอย่าง ฝุ่นเยอะมาก ห้อยตรุมเลย โอ้ตาย อากาศร้อนมากนะคะวันนี้ ร้อนจนเครื่องมันรวน เครื่องมันเอ๋อ ดูว่าโอ้ แต่ถามว่าได้เงินดีไหม หกล้อได้เงินดีนะคะ ถ้าไม่โดนโกง <laughs> ถ้าดูถูกเท่าแก่ดีหน่อยก็เออได้ชัวร์ได้ตรงเนาะ ถ้าเท่าแก่ ไม่ไอ้นี่หน่อยก็ ถ้าไม่เท่าแก่ก็ในหน้า เก็บตังไปกินก่อนนะคะ วุ้นเจอมาเยอะมาก แต่ละปีนี่ตกไปเป็นแสน ที่ไม่ได้ตังค์นะคะ ที่ทำงานเราเก็บไม่ได้ นู่นนี่นั่น ร้อยแปดพันประการค่ะ อ้าว ตีเล็กเดินมานี่ละ ฝุ่น ฝุ่นคลุ้ง ร้อนแล้วสิ พ่อใหญ่ โอ้ เจ้าอะไรเนาะ ยางก้าว แบ็คโฮคันนี้วุ้นเพิ่งเคยเห็นนะคะ ยี่ห้อแบบนี้วุ้นไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อ่านตามชื่อนี่ก็ชื่ออะไรนี่ ดูซัน ดูซันป่ะ ใครรู้ก็มิ้นมาบอกวุ้นด้วยเด้อว่ามัน เป็นยี่ห้อของอะไรมายังไงนี่วุ้นไม่เคยเห็นนี่ แบ็คโฮรุ่นนี้นี่ ของทีมงานเงินล้านนะคะ คันใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย ดูซันสองร้อยใช่ไหม ดูซัน ซี เค สองร้อยเดี๋ยววุ้นซูมให้ดูก่อน โอ เอ็กซ์ สองร้อย เอ นะคะ โอ้คล่องแคล่วว่องไว ของใหม่เนาะ แก้วเลยได้อย่างนี้สักคันคงจะดี แต่ตอนนี้ฝันไปก่อนพี่น้อง โอ้ยฝุ่น ที่มาที่ไปมันวุ้นก็ไม่รู้นะคะ แมคโครคันนี้มันมาจากประเทศไหน ประเทศไหนผลิต ตอนนี้รอแล้วค่ะ รอรถหกล้อ ทีมงานวิ่งกันวันนี้น่าจะสี่คันมั้งคะ ตามที่วุ้นดูนะคะ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศทีมงานสาวปีใหม่นะคะ ซึ่งเป็นทีมงานเงินล้านนั่นเองค่ะ เอาอะไร โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ